ผลงานไปเก็บมันมือมานี่ เอาได้เวลาทำอาหารแล้วมื้อนี้ มีแต่เชฟ เชฟกระทะเหล็ก เห็นแน่ ก้อยหอยพี่น้อง ใส่ปลาแหลก เก็บมาจาก เป็นเชฟคือเก่า ก้อยหอยไปงมมื้อนี้เนาะพี่น้อง มาเป็นตาแสบแท้ บ่มีมักพริกป่นมีแต่พริกซอย พี่น้อง หอยบักไงบักไงโอ้ย คือสิแซ่บคักเพิ่นว่าเบิ่งขอชิมก่อนจักบาท ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะเอาใส่น้อยบ่ใส่หลายเจียวลน เติมปลาแหลกลงไป ติโต
นก เออ จากจะขับ
ล้างสีก่อน คนมันเข้ากันก่อน ขอชิมก่อน
จะกระทาทำกินนะติ้งทาตัวเย็นว่าทากระทาแต่ทางกระทา
ตักใส่ เนี่ย
กินข้าวลูกกินข้าว เห็นว่าบ่ได้
ได้เวลากินข้าวเนาะ
กินข้าว
ผลงานเฮาไปงมหอยมื้อนี้เนาะ งมหอยจับหอยจับกระปูมื้อนี้ได้
เอากระทะปะอยู่
ได้ เวลากินข้าว เนาะ
บ่มีคะแนน แป้งต้องอยู่แบบ
กอ้ยหอย
ไม่ก้มกินข้าว หมดแล้วบ่ เอาบ่วง
กอ้ยหอยแซ่บๆบ่ใส่หมกพริกอันนั้นเนาะหมกพริกพริกป่นบ่มีหมกพริกป่นมื้อนี้ มีแต่พริกซอย แต่ก็ เอาเรื่องอยู่
กินแล้ว
จำนี่คำใหญ่ๆโหลดจริงคัก <laughs> แซ่บบ่
แซ่บ
กระปู ตำหู
เขายังกัดเหรอ
คนมาแม่มาคนกินข้าว
น้อย แต่เห็นยังแต่
อืม <laughs> แซ่บบ่ก้อยหอย
แซ่บ
ไม่น่าแซ่บบ่ไม่น่า อืม ตำบักหุ่งบ้านนอกเราเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้องเอ้ยเครื่องบ่ครบบ่แม่นหยัง เครื่องบ่ครบ
ข้าว
ก็ครบทุกอย่างแต่บ่มีพริกป่นก็เลยเป็นแบบนี้เนาะแต่ว่าก็
ไปจับได้ลูก น้ำ มาพี่ลงมา เผ็ดบ่
สวรรค์บ้านนาเลย
เขาก็กินข้าว
จี้แล้วแม่หอย
อืม
กระปู
ไม่พอจะไปมันจะ ไม่กิน
อืม อันนี้น่าเกลียดมั้ง
จิ้มไม่น่าตัวใหญ่นี่หรอก
อืม อืมจะไม่อยาก
อืม มาเอาออก
ผมก็ปะมันก่อน
ก้อน ก้อน
อืม
เอาเชียร์เจนี่
นะ
นี่เอาบอกน้ำในก้อนไว้มากินข้าว
มา
ตำบักฮุ่งบ้านนอกบ้านนาโอ้ยคัก
ขันหอย
ใส่กะปูหน่อย
กินน้ำมันยากเลย อืมแซ่บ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 
แซ่บบ่
แซ่บ
อืม
เดี๋ยว
อืม อืม หอยบักใหญ่บักใหญ่ คักอยู่กินหอย อืม
เลือกผักเอา ผักอีเลิศ
อืม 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 อืม
<laughs> พอเลย
จะบ่ทวงแต่มันยา
อืม ใส่ชุดบิกินี่กินข้าวเนาะ
อืม
กินไม่น่ากิน เอาพี่น้องรายการ
อ้าวก็บ่เห็น
หืม แม่นบ่ เอาพี่น้อง รายการ ไปงมหอยมื้อนี้แล้วก็ จนฮอดค่ำเนาะ วิดีโอ การออก ทำมาหากินมื้อนี้ก็ จบเพียงเท่านี้เนาะ จะได้ก็ ฝาก FC ทุกคน กดไลค์กดแชร์ฝากติดตาม ไว้ที่มักแบบอาหารบ้านๆนะครับวิถีชีวิตบ้านๆเนาะ สามารถกดติดตาม สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ทาง YouTube เนาะพี่น้อง วิดีโอนี้ก็จบเท่านี้เนาะพี่น้อง บ๊ายบายพบกันวิดีโอหน้า